ต่อไปจะเป็นการใช้งานนะครับอ่าเราก็เข้าสู่ระบบเข้ามาก่อนนะครับถ้าเป็นนักเรียนใหม่นะครับสิเก่าที่จะมาลงทะเบียนใหม่นะครับก็กดสร้างบัญชีนะครับอ่าเข้าสู่ระบบ,บก่อนตวนี้มาดูแอดมินครับว่าแอดมินทำอะไรได้บ้างน,นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแอนด์บอร์ดครับว่ามีอาจารย์กี่คนมีระดับชั้นกี่คนกี่ชั้นนะครับห้องเลยกี่ห้องแล้วมีสิทเก่าอยู่มี ระบบนักเรียนอยู่กี่คน,นครับสิเก่านั่นเองนะครับสามคนอาจจะไม่ใช่สิทธิ์เก่าก็ได้นะครับอาจจะเป็นสิทธิ์ปัจจุบันนี่แหละพอต่อไปเดี๋ยวเขาก็จบเป็นสิทธิ์เก่าอยู่แล้วนะครับก็มาดูผู้ใช้งานนะครับผู้ใช้งานก็มาดูว่าเออผู้ใช้งานเนี่ยสร้างเมื่อไหร่เราก็แก้ไขข้อมูลอ่าครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่นะครับแล้วก็มีเลเวลของเขาครับก็เป็นโลนะครับเลเวลของเขาเนี่ยก็คือเป็นสิทธิ์เก่าหรือเป็นแอดมินนะครับ แอดมินสูงสุดก็ไม่สามารถลบตัวเองได้นะครับประมาณนี้เข้าไปก็สามารถแก้ไขลบได้นะครับนี่แล้วก็เข้ามาดูข้อมูลสิทธิ์เก่าได้นะครับข้อมูลพื้นฐานนะครับตอนน่อไปก็เป็นอาจารย์ประจําชั้นนะครับว่าจะมีอาจารย์ใครบ้างนะครับก็แอดอาจารย์ออกมานะครับ มีห้องอะไรบ้างครับเป็นระดับชั้นครับเป็นปชปศเป็นม 6, ก 3,..... ปตีอะไรอย่างงี้ครับก็สามารถเพิ่มระดับได้หมดนะครับต่อมาเป็นรายการนะครับก็มีใครบ้างครับเป็นรายการสีเก่าครับขึ้นมาแต่ละห้องครับแต่ละห้องก็โชว์รายการนะครับว่าเออมีใครบ้างครับอ่าแต่ละห้อง แต่ระดับชั้นอย่างเช่นปวชเนี่ยอาจจะมีจบหลายคนถูกไหมครับจบหลายห้องหลายแผนกอะไรประมาณนี้ครับมีห้องเรียนก็มาแยกห้องเรียนอีกห้องนี้มีใครบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าสิทธิ์เก่าเนี่ยเป็นระบบอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเข้าใจไปกันครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะทําให้ดูนะครับก็เพิ่มอาจารย์ประจําชั้นก่อนครับ ชื่ออาจารย์สอนเก่งขยันมากนะครับคำี้ิบายาที่ปรึกษาม .6 1ทับหนแล้วกันนะครับกดบันทึกปึ๊บต่อไปเป็นระดับสิ์เก่านะครับก็จะเป็นม่าปีการศึกษา องพัห้าร้อหกสิบสามนะครับพอเข้ามานานตรงนี้ห้องเรียนก็เราก็มาสร้างห้องเรียนเพิ่มอีกนะครับอ่าเป็นห้องเรียนก็เป็นมหกทับหนึ่งเลือกอาจารย์ที่ปรึกษาครับป,ปีที่เข้าเรียนก็อาจจะเป็นปีมหใช่ไหมครับ จบปีหกสามใส่ว่าเข้าปีหกหนึ่งสองห้าหกหนึ่งจบสองห้าหกสามข้าอธิบายารุ่นริบบิน้นสีแสด,ดกันนะครับอาแบบนี้กดบันทึกเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะออกจากระบบนะครับสร้างบัญชีใหม่อ่าก็าจะเป็นส่าวาเป็น ศูนย์ศูนย์เก้าแล้วกันครับสมมตินะครับก็เป็นนักเรียนห้องโมหกคับหนึ่งนะครับจบปีหกสามนะครับมาสร้างบัญชีเพื่อเข้าถ่ายข้อมูลเข้าบัญชีสิทธิ์เก่านะครับตัวนี้ก็อัปโหลดรูปนะครับอัปโหลดรูปของตัวเองเข้าไปนะครับน่ครับอัปโหลดรูปลงไปนะครับรหัสจําตัวนะครับอ่ะศูนย์ศูนศูนย์เก้านะครับเลือกเป็นโมหกนะครับเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาว่ามีหกโมหกห้องอะไรบ้างนะครับ อ่ขึ้นมาเลยานายโดดเรียนเฮ้ยคำนำหน้านายโดดเรียนเป็นประจำอย่างงี้ครับวันเดือนปีก็สมมุติไปแล้กันครับวันเดือนปีเกิดอ่อีเมลบเบอร์โทรอะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับอีเมลก็อ่าดอทอาร์ดอทแล้วกัน เบอร์โทรกใส่เข้าไปครับเลือกเป็นทำงานนะครับเียนจบแล้วทำงานเลยรายละเอียดอาจจะเป็นจะคุยกันก็แอดไลน์มาแ,แบบนี้ครับแล้วกดบันทึกนี่ครับบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ไปดูที่แอดมินครับผมก็เข้าไปดูที่แอดมิน เห็นครับก็มีห้องเรียนเพิ่มมีสิเก่าเพิ่มครับก็ไปดูระดับสิบเก่านะครับโมหกที่จบปีหกสามปุ๊บก็มีห้องโมหกทัพหนึ่งเห็นไหมครับโมหกทัพหนึ่งปีที่เข้าปีที่จบนะครับคราวนี้โมหกทัหนึ่งมีใครบ้างเห็นครับก็มีนายโดดลินประจาเห็นไหมครับขึ้นมาหนึ่งโคแล้วก็กดแสดงรายละเอียดน,นี่ครับก็จบไปแล้วนะครับ ในระบบสเก่านะครับเห็นไหมครับว่าอาจจะซับซ้อนนิดนึงครับแต่จริงๆแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ